ด้วยกระสุนเขียวนะฮะ โป้งเข้าไปร้อยห้าสิบแปดนะฮะ ยิงหัวห้าหัว โป้งร้อยสิบห้านะฮะ สวัสดีครับผม Canon Setup นะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม badlanders นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำปืนไรเฟิลนะฮะสำหรับคนที่งบน้อยงบกลางงบมากนะฮะ ก็สามารถแต่งไปยิงกันได้เลยนะครับผม ไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่กระบอกแรกกันเลยนะครับผม เป็นเอาเจ้า DMR สิบสี่ แล้วกันเนาะ โอเค นี่ครับ DMR สิบสี่ นะ สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับ ร้านแลกเปลี่ยนหรือว่าร้าน Exchange นั่นเองนะครับ รับกระบอกละ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะนำมันไปแต่งให้ดูนะครับผม เอาตั้งแต่ถูกไปเลยนะ นี่เห็นไหมจะใช้ชุดคิดหนึ่งอันลงทุนที่ เก้าร้อย บาทบวก ห้าร้อย นะครับผม ที่ Exchange เหมือนกันนะฮะ สามารถซื้อได้ตรงนี้เลย ป้าบเขาให้ โอเค เท่านี้ก็สามารถใส่สโคปได้แล้วนะครับผม ต่อไปเลยนะฮะ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือนี่ไปที่ร้านประมูลนะฮะ แล้วก็เลือกที่ปากกระบอกปากกระบอกส่วนมากเขาจะใส่เป็น เอ พี นะฮะ เพื่อให้กระสุนมันถึงตัวศัตรูเร็วนะครับผม ก็จะเป็นปลอกเก็บเสียงก็ได้ แต่ว่า เอ พี อาจจะราคาสูงนิดนึงอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะฮะ ประมาณนะครับผม แล้วแต่วันขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ แล้วก็ส่วนของปากลดแรงถีบนะฮะ ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะถูกที่สุดหรือเปล่า นี่ สี่พันหนึ่งร้อย ปลอกเพิ่มระยะนะฮะ ตัวนี้เลย แล้วก็ส่วนต่อมานะครับผม สโคปนะฮะ แนะนำให้เป็นคูณสี่ หรือใครถนัดคูณแปด ใช้คูณแปดก็ได้นะครับผม โอเค คูณสี่นะฮะ ถ้าเน้นประหยัดเลยนะฮะ เมื่อกี้ลงทุนเราปืน เก้าร้อย นะฮะ แล้วก็ที่ใส่สโคปห้าร้อย แล้วนะฮะ พันสี่ร้อย แล้วนะ แล้วก็ปากกระบอกประมาณ สี่พัน เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวค่อยรวมกันอีกทีนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นวัดค่าซุ่มยิงนะครับผม อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยหกสิบ ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ บางทีก็อาจจะถูกต่ำกว่า สองพัน ก็มี หรือว่าอาจจะขึ้นถึง สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่วันนะครับผม นะฮะ ใส่สองอย่างนี้แล้วก็ส่วนของแมกกาซีนนะฮะ ที่ผมชอบมากเลยก็คือจะเป็นแม็กนี่เลย แม็กสองตัวนี้จะเป็นยิง slow นะฮะ ยิงหนึ่งนัด slow สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ายิงเข้าหัวจะทำให้ศัตรูติดพิษ แล้วก็โดน damage แรงขึ้นนะครับผม สิบ วินาทีนั่นเองนะฮะ ตัวนี้แม็กจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บางวันก็ สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย ก็มีแล้วแต่นะครับผม หรือ หรือว่าถ้าประหยัดจริงๆ ใช้แค่อันเดียวก็ได้ เป็น เป็น นี่ op นี้ op เดียวหรือว่าจะให้เป็นเป็นตัวอ่อนแอก็ได้นะฮะ แต่บางคนก็อยากใช้กระสุนร้อนก็ได้นะครับผมก็จะอยู่ที่เนี่ยสตาร์ท เจ็ดพัน บางวันก็สตาร์ท ห้าพัน นะฮะ เจาะที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแพงนิดนึงนะฮะ ราคาตอนนี้โอ้โหสตาร์ทที่ สองหมื่น เลยนะบางวันก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นห้า เอ้ย หมื่นสอง หมื่นสาม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ฮิตกันมากๆก็จะเป็นหัวรบ หัวรบฟอสฟอรัสนะฮะ ตัวนี้เลยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็นกระสุนรีไซเคิลนะฮะ ตัวนี้เจาะเกราะ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลายิงศัตรูล้มปุ๊บได้กระสุนคืนเมื่อสมมติเราใช้กระสุนทองยิงเข้าหัวโป๊ะถ้ามันตายมันล้มลงกระสุนทองคืนมาเลยนะฮะ ครับผมต่อไปกันเลยนี่ของ DMR สี่ จะหมดแค่นี้นะฮะ จะมีแค่ scope ปากกระบอกแล้วก็ magazine เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนของกระสุนของตระกูลปืนที่ใช้ เจ็ดจุดหกสอง มม นะฮะ ผมแนะนำเป็นส่วนมากจะผมจะพกลงแมตช์อะจะใช้เป็นกระสุนสามนะครับผมราคาประมาณเท่านี้ แล้วก็จะอาจจะพกกระสุนสี่ไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นัด เพื่อเจอเซตหนักเซตสี่เซตห้าก็จะเปลี่ยนแล้วก็มายิงนะฮะ บางทีก็ถ้าโมโหมากๆ เจอโปรบ่อยหน่อยก็อาจจะกระหน่ำด้วยกระสุนทองนะฮะ จะพกไปประมาณ ยี่สิบ นัด แตกแน่นอนถ้าเราได้ซัดมันนะครับผม โอเค ต่อไปกันเลยนะฮะ ส่วนเจ้าผมจะพูดถึงปืนไรเฟิลที่สามารถซื้อได้ในร้านค้าก่อนนะฮะ ในร้านแลกเปลี่ยน ต่อไปก็จะเป็นเจ้านี่เลย อ่า ส่วนตัวผมจะเรียกว่าดากูนอฟนะฮะ แล้วคนทั่วๆไปจะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ตัวนี้ลงทุน พันสองร้อย นะครับผม เจ้าตัวนี้ไม่ต่างกับ DMR สิบสี่ เท่าไหร่ แต่ข้อดีคือมันสามารถใส่ grip ได้ด้วยนะครับผม นี่ดูฮะ damage damage มากกว่า สี่ แล้วก็ระยะไกลกว่านิดนึงนะฮะ โอเค เรื่องการลั่นกระสุนจะพอๆกันนะครับ สมมุติว่าเราจะใส่ grip มันให้ไปที่นี่เลย อุปกรณ์นี่คิดนะฮะ แล้วก็เลือกมาเลย เป็นเจ้านี่ โอ้ไม่มีคนขาย โอเค สองพันห้าร้อย นะครับผม ป้าบเข้าให้ นี่ จับมันใส่เข้าไป เท่านี้เราก็ใส่ grip ได้แล้วนะฮะ โอเค ส่วนของเจ้านี่ การแต่งปืนแบบถูกแบบแพงแล้วแต่คนชอบนะที่ผมแนะนำ option ไปเมื่อสักครู่นะฮะ แต่ตัวเนี้ยใส่ grip นะฮะ ผมแนะนำเป็น Grip ตัวนี้นะครับผมตัว Universal Grip หรือว่า grip เล็กนั่นเอง ก็จะใส่เป็นโมเมนตัมก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะฮะ สำหรับคนยืนยิงใส่โมเมนตัมจะดีนะครับผมแต่แต่ว่าถ้าคนนั่งยิงใส่เป็น Recoil Fix คือตัวแก้แรงถีบนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ราคาจะไม่โดดจากนี้เท่าไหร่บางทีอาจจะเห็นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ก็มีหรือว่า ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย ไม่เกินนี้ไม่เกินนี้นะครับผม ตัวนี้เวลานั่งยิงมันจะนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไป test ในสนามยิงปืนให้ดูนะฮะ โอเคในส่วนต่อไปกันเลยก็จะเป็น option อ่าเมื่อกี้ผมลืมพูดถึง option ปืนนะฮะนี่เราสามารถมาหาที่มันมี option พิเศษอย่างอ่าสมมติผม search ที่ Dragunov นะฮะไปเลือก นี่เลย option พิเศษนะครับผม คือมันจะมี option ต่างๆอย่างการลดการกระจาย reload เร็วหรือว่า light stock คือพันท้ายน้ำหนักเบานะฮะอ่าอย่าง ultralight อ่า ultralight ไม่มีขายนะครับผม ultralight จะเป็นเหมือนพันท้ายน้ำหนักเบาเลยแต่ว่าจะไม่มีการเพิ่มความเร็วในการวิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เหมือน light stock นะฮะ นี่พันท้ายน้ำหนักเบาจะเพิ่มวิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีน้ำหนักของปืนตัดน้ำหนักของปืนออกไปเลยนะครับผมนี่ราคาอยู่ดูดิอย่างเบาราคาแบบ พันสามร้อย อืมถูกมากแต่คุณต้องแต่งปืนให้เป็นสีม่วงนะฮะเอฟเฟกต์นี้ถึงจะติดนะครับห้ามลืมโดยเด็ดขาดแต่ว่าถ้าเป็น ultralight นะฮะมันจะเป็น option สีฟ้าคือแต่งปืนไม่แพงมากก็สามารถเป็นสีฟ้าแล้วอยู่ในแมตช์วิ่งยิงได้ เนี่ยฮะ ultralight ของผมเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่ามันวิ่งเร็วขึ้นจริงหรือไม่นะฮะเอาละครับตอนนี้เราอยู่ในสนามยิงปืนแล้วเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้ถือปืนเป็นไรเฟิลเหมือนกันเนี่ยมันจะวิ่งประมาณนี้นะฮะถ้าไม่ใช่ ultralight นะครับผมโอเคถ้าเป็น ultralight จะวิ่งเท่านี้เลย เห็นไหม วิ่งอย่างสับ อ่าลองเปลี่ยนปืนฟึบ เปลี่ยนปืนฟึบ ultralight โอ้วิ่งเร็ว วิ่งเร็วจัดหนักนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับผมว่าเวลาใช้นี่ครับผมอันนี้เป็น grip แน่นนะฮะทำให้การ scope เร็วขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เวลานั่งยิงแรงถีบจะลดลงนะครับผมครึ่งหนึ่งดูนะอันนี้คือไม่นั่งยิงดู กระจายขึ้นอย่างนี้เลยแต่พอแล้วนั่งยิงปุ๊บ เห็นไหมฮะ กระบอกนี้ของผมนะฮะถ้าใส่กระสุนมุกระสุนทองนะฮะ อันนี้มี ยิงตัวนะฮะนักทำลายเกราะกับ วัดค่าซุ่มยิงนะครับผมแล้วก็ เพิ่มระยะการยิงแล้วก็ เอ พี ต่อไปก็จะเป็นหัวรบฟอสฟอรัสนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะฮะ นี่ฮะถ้าใส่กระสุนสีทอง ถ้ายิงเข้าหัวป้าบเขาให้แปดสิบสอง ยิงตัวยิงหัวแตกแน่นอนครับผม โอเคฮะไปดูกระบอกอื่นกันเลยต่อไปนะครับผมจะเป็นกระบอกนี้ที่จะมี drop ใน map เท่านั้นนะฮะอันนี้คือ op ที่ผมใช้จริงๆนะฮะไม่มีการแบบ ย้อมแมวนะฮะคือผมแต่งไปลงอย่างนี้ในแมตช์จริงๆนะฮะคือ วัดค่าซุ่มยิงกับปากกระบอก เอ พี เท่านั้นนะฮะผมลงทุนแค่นี้จริงๆถูกและดีนะฮะ แล้วก็ส่วน option อื่นๆแล้วแต่เพื่อนๆที่ดูตอนแรกนะฮะสามารถเลือกแต่งกันได้เลยว่าจะชอบแบบไหนมีทุนมากทุนน้อยก็ลงกันได้เลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูกระบอกที่เหี้ยมโหดนะฮะ ว่าสำหรับถ้าแต่งแบบเดือดๆแล้วจะเป็นยังไงนะฮะกระบอกนี้นะครับผมอันนี้ผมใช้เป็น option Explosive Fire นะฮะตัวนี้จะ เวลาเราแต่งขึ้นสีม่วงขึ้นไปนะฮะจะทำให้กระสุนถึงตัวศัตรูเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะบวกกับ เอ พี เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดือดมากๆโอเคเดี๋ยวผมจะพาไป test เจ้า DMR สิบสี่ พร้อมกันโอเคไปดูกันเลยเอาละครับกลับมาอยู่ในสนามยิงปืนอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูอันแรกก่อนนะครับผมกระบอกนี้ที่มี op แค่นี้กับกระบอกนี้ที่มี op อย่างเหี้ยมโหดยิงตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงหัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ วัดค่าซุ่มยิงนะฮะแล้วก็กระสุนเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ อันนี้เป็นปากกระบอกปรับปรุงนะฮะถ้าเป็นภาษาไทยเพิ่มเจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับปากกระบอก เอ พี แล้วก็ลด damage เวลาเรายิงไกลเกินระยะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน magazine นะฮะจะเป็นแม็กกระสุนฟอสฟอรัสกับหัวรบเจาะเกราะนะฮะเพิ่มเจาะเกราะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนพันท้ายตัวนี้จะเป็นลดแรงถีบแนวตั้งเวลา scope สิบเปอร์เซ็นต์ ลด recoil ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พันท้ายน้ำหนักเบานะครับผมตัว grip จะเป็นเหนี่ยวนำโมเมนตัม grip แน่นและลดแรงถีบนะฮะไปดูกันเลยฮะอ่าเอาส่วนเอาส่วนปกติเลยแล้วกันเพราะส่วนมากเขาจะใส่กระสุนม่วงกัน กับอีกกระบอกผมก็จะเป็นกระสุนม่วงรอไว้ด้วย ดูกระบอกแรกนะฮะ อันนี้ยิงเกาะสามเกาะสาม damage ห้าสิบหกนะครับผมแล้วก็ส่วนหัว ล้มแน่นอน กับเกาะสี่ สี่สิบสี่กับหัวแปดสิบแปดนะฮะส่วนเจอเกาะห้า damage สามสิบห้าคือเราต้องยิงสามนัดนะครับผมร่วงส่วนหัวก็สองนัดแน่นอน แล้วต่อไปไปดูกระบอกจัดเต็มของผม อันนี้ อ่ะยิงเป้งเข้าไป damage หกสิบหกนะยิงหัวเป้งหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผม ยิงเกาะสี่ป้าบเข้าไปหกสิบเอ็ดยิงหัวป้าบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะยิงเกาะห้า เป้งเข้าไปห้าสิบเอ็ด สองนัดร่วงกับส่วนหัวป้าบเข้าไปเม็ดเดียวร่วงเลยฮะโอเคคราวนี้จะมา test กระสุนทองให้ดูนะครับเนี่ยพกไว้นะฮะกระสุนทองมีประโยชน์แน่นอนยิงเกาะ สามปั้งเข้าไปห้าสิบเก้านะครับผมยิงหัว ร่วง ป้าบเข้าให้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสามนะฮะสองนัดร่วงนะครับเกาะสี่ ยิงหัวแตกแน่นอนนะส่วนเกาะห้าล่ะ สี่สิบสี่นะครับยิงโป้งโป้งต้องยิงประมาณสามนัดนะครับส่วนหัว ป้าบเข้าให้แปดสิบแปดครับยิงตัวยิงหัวร่วงแน่นอนอ่ะมาดูกระบอกเทพของผม ยิงตัวไปเข้าไปหกสิบหกนะฮะยิงหัวหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดยิงตัวเกาะสี่ หกหก โป้งหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เจาะเกาะเหลือศูนย์นะฮะคือการป้องการป้องกันศัตรูไม่มีเลยคราวนี้ยิงเกาะห้าครับ ไปเข้าไปหกสิบเอ็ดนะสองนัด ยิงตัวสองนัดนะฮะ ยิงหัวโป้งเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะเนี่ยเวลาเรา ยืนยิง มันจะถีบเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเรานั่งยิง เห็นไหมฮะ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ DMR-Scourge นะครับผม ต่อไปนะครับผมที่จะแนะนำก็คือ ในหมวดของ sniper นั่นเองก็จะเป็น คา เก้าสิบแปด เค นะฮะ กระบอกเนี้ยไม่มีอะไรมากใส่แค่ปากกระบอกและ scope แค่นั้นเองแต่คุณต้องแม่นมากๆแม่นมากจริงๆนะไม่งั้นถ้ายิงวืด คือ มีโอกาสที่ศัตรูจะหันกลับมาสวนเราแตกได้เหมือนกันนะ แต่สำหรับคนยิงแม่นเข้าหัวนี่ เละเทะครับเละเทะเพราะ damage base damage ก็อยู่ที่เจ็ดสิบสองแล้วถ้าใส่ กระสุนทอง แล้วปากกระบอกดีๆ scope ดีๆนะฮะเข้าหัวแตกเหมือนกันครับ ส่วนของไอตัว op พิเศษนะฮะมันจะมีคือเราสามารถ search ได้เลยครับว่าจะเลือก op อะไรแบบอยากได้เจาะเกราะเพิ่มนี่เห็นไหมมีคนขายเป็นแบบเจาะเกราะ B จะเจาะเกราะ B จะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เห็นไหม แล้วก็อยากได้เพิ่ม damage ไหมอ่ามี damage เห็นไหม ส่วน option ที่ผมจะแนะนำก็คือจะเป็น Ultra Light เนี่ยสำหรับคนที่เป็นสายแบบ Sniper Elite นะฮะ เวลายิงปุ๊บ Relocation เวลาวิ่งยิงนะฮะ ก็ต้องแต่งเป็นสีสีฟ้าถึงจะวิ่งแล้วไม่มีน้ำหนักนะครับผม ส่วนที่ผมแนะนำจริงๆคือสอง op นะครับผมจะเป็น op ตัวนี้นะครับผม Explosive Fire นั่นเอง ก็ตัวเนี้ยอุ้ยไม่มีขาย ไม่มีขายเลยฮะ ก็จะเป็น op ที่ทำให้กระสุนถึงตัวศัตรูเร็วนะฮะ กับ op นี้ op นี้นะฮะจะทำให้เวลาเรายิงปุ๊บอะโป้งสมมติธรรมดายิงโป้งกุ๊กลิก โป้งกุ๊กลิกใช่ไหมแต่พอใช้ option เนี้ยมันยิงโป้งกุ๊กลิกโป้งกุ๊กลิกคือสามารถยิงต่อเนื่องได้ไวขึ้นนะฮะเวลาชักกระสุนก็จะไวขึ้นเช่นกันแต่ reload เท่าเดิมนะครับ โอเคส่วนกระบอกต่อไปเลยตัวนี้ R Barrett นะฮะ SNP-Stomp ตัวนี้นะครับผมจะเป็นปืนที่ใครหลายๆคนก็นำไปใช้นะเพราะราคามันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เองลงทุนแค่ตัวกระบอกปืนและ scope แค่นั้นเองก็ส่วนตัวผมถ้าผมเอาไปใช้ก็จะลงทุนแค่กระสุนกับตัว scope อย่าง คูณแปดวัดค่าซุ่มยิงหรือว่าคูณสี่วัดค่าซุ่มยิงแค่นี้แล้วก็ใช้กระสุนดีๆถ้าเป็นกระสุนทองยิงหัวเกาะห้าก็ร่วงเหมือนกันนะครับผมไปดู op เสริมของเจ้านี่กันเลยนะฮะจะมีนี่เลย Explosive Fire แค่ใส่ scope สีฟ้านะฮะผมไม่แน่ใจว่าใส่ scope สีฟ้าหรือแค่สีเขียวก็ก็ทำให้เป็นสีฟ้าแล้วนะฮะเป็น Explosive Fire เนี่ยกระสุนยิงไวขึ้นแต่มันมี option อื่นอีก เจาะเกราะเพิ่มนะฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ เวลาเรายิงที่ตัวนะครับผม หรือว่าจะเป็น Deep Damage ก็ Deep Damage ก็จะเป็นเวลายิงปุ๊บศัตรูจะเสียหายฝังลึกนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้านี่เลย เอ ดับเบิลยู นะฮะ หรือว่าเรียกกัน A D O P A D O P นะฮะ ตัวนี้ราคาเมื่อก่อนมันจะสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ราคามันลงมาแล้วเหลือ สี่พันสองร้อย เห็นไหม ถ้าไม่รวมตัวที่เป็น Identify มันจะแพงนะครับ โอเคมาดูที่ตัวปืนกันเลยนะฮะ ก็จะมีใส่ได้แค่ magazine กับ scope แล้วก็ปากกระบอกเท่านั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูปืนของผมว่า option เป็นอย่างไร เอาละครับ มาถึง เอ ดี โอ พี นะฮะ option ที่ผมแนะนำถูกและดีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ scope บางทีก็ราคาแกว่งขึ้นแกว่งลง คือของบางอย่างมันแกว่งนะฮะ จะเป็น option ตัวนี้นะฮะ ที่ผมว่าแต่งถูกและดี ถูกและดียังไงเดี๋ยวไปดูในสนามยิงปืนนะครับไปดูกัน เอาละครับ option ที่ผมแนะนำในกระบอกที่ผมแต่งบอกว่าถูกและดีมันเป็นยังไงนะฮะ จะเป็น option ที่เอาไว้เน้นยิงหัวนะครับผม จะเป็นปากกระบอก เอ พี แล้วก็ caliber ขนาดใหญ่นะฮะ เอาไว้ยิงหัวรุนแรง แล้วก็ส่วนตัว scope ก็จะเป็นยิงหัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บางคนหา สิบหก ได้ก็โอเคนะฮะ แล้วก็ตัววัดค่าซุ่มยิงนะครับผม แล้วก็ตัว magazine จะเป็นเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แม็กเล็กราคาจะถูกและเบา ราคาจะเบาที่สุดแล้วนะฮะ โชคดีที่มันใส่กับเจ้า เอ ดับเบิลยู ได้นะฮะ แล้วก็ option ข้างล่างอะไรก็ได้นะฮะ คือถ้าเป็น op เดียวอ่ะมันจะขายแพง โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปดูกันเลยว่าผมจะใช้กระสุนสีเขียวแล้วกัน ผมจะยิงหมวกสี่ให้ดูก่อน ด้วยกระสุนเขียวนะฮะ โป้งเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะฮะ ยิงหัวห้าหัว โป้ง หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ กระสุนเขียวยิงหัวห้าแตกเลย ผมอยากลองว่ากระสุนขาวจะเป็นยังไง ดูซิว่าตัวไหนตายบ้างนะฮะ ไปดูกัน โอ้โห หมวก หมวกสี่กระสุนขาวตายเลยฮะ ส่วนหัวห้า โอ้โห เจ็ดสิบสอง นะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นกระสุนสีน้ำเงินนี่ damage รุนแรงแน่นอน ดูนะ เป้งเข้าไป หืม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อือหือ ตายไม่เลี้ยงนะฮะ โอเค ผมไป test กระสุนม่วงให้ดู กับกระบอกนี้ เป้งเข้าไป สองร้อยสี่สิบห้า หัวฮะ เป้ง นัดเดียวเหมือนกันฮะ โอเค ขอยิงตัวให้ดู ยิงตัว damage หกสิบเจ็ด นะฮะ ส่วนเกราะสี่ป้า แปดสิบสอง สำหรับคนที่ลงทุนกระสุนนะฮะ ลงทุนปืนแล้ว ราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่ไปลงทุนกระสุนเพิ่ม ดูกัน ยิงตัวนะฮะ เกราะสี่ เป้งเข้าไป หืม เกือบตายนะฮะ ยิงหัวไม่ต้องสืบอยู่แล้วฮะ ตายตั้งแต่กระสุนอะไรละกระสุนขาวแล้วครับ ส่วนตัวเป้งเกราะห้า แปดสิบสอง เกือบตายนะฮะ หัวเป้ง สองร้อยสี่สิบห้า นะฮะ อือหือ ตายไม่ต้องสืบเลยครับ โอเค กระบอกต่อไปนะฮะ ที่ผมจะแนะนำก็คือ อ่า จะเป็นนี่ครับ เอ็ม เค สิบสี่ น้องใหม่ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ซึ่ง ไอตัวเจ้า เอ็ม เค สิบสี่ เนี่ยผมสารภาพตรงๆเลยผมยังไม่เคยนำมันมาใช้ในแมตช์อะไรเลยอะแม้จะไปยิงธรรมดาหรือว่าลงแมตช์ arena ก็ยังไม่เคยไป test นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะฮะ อันนี้คือโหมดยิงมันสามารถยิงรัวได้และยิงทีละนัดได้นะ ดูยิงรัว อืมมันถีบ ถีบกระจายเลยนะฮะ เดี๋ยวยิงตัวเท่าไหร่ ยิงตัวเกาะสี่ ป้าบเข้าไปหกสิบเจ็ดนะฮะ ยิงหัวป้าบร้อยสิบห้ายิงตัวป้าบเกาะห้า ห้าสิบหกนะฮะสองนัดโป้งๆตายนะฮะ ส่วนหัว เก้าสิบหก เกือบตายนะครับผม คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นกระสุนทอง option ปืนนะฮะ จะเป็นวัดค่าซุ่มยิงนะฮะ ยิงตัวแรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ นักทำลายเกราะเวลายิง ยิงตัวก็จะเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ายิงตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเกินระยะ สามสิบ เมตร จะแรงขึ้นอีกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะเป็นเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมี ปรับปรุงกับ ตัว เอ พี นะฮะ แล้วก็ลดระยะด้วยเห็นไหม option option นี้เหมือนเหมือนปากกระบอกของปืน DMR สิบ เอ้ย DMR-Scout ผมเลย แล้วก็อันนี้เจาะเกราะแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ แต่มีกระสุนรีไซเคิลอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ แล้วก็แม็กกระสุนยาวขึ้น ส่วนตัวพันท้ายนะฮะ ก็จะเป็นแค่ อ่า อันลอยไม่คืนทรงนะฮะ กับ ลดการกระจายเวลานั่งยิงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี้ให้ดูเห็นไหม เป้ามันจะไม่กระจายออก เวลาเวลาเรากระโดดหรือว่าเรานั่งเห็นไหม ถ้าเทียบกับตัว เอ ดับเบิลยู เห็นไหม เวลาเราเดินเป้ามันจะกระจายออก โอเค เดี๋ยวผมจะ test ยิงตัวของเกาะสี่ให้ดูนะ เกาะสามไม่น่าเหลือ โป้ง โอ้โห เจ็ดสิบสาม damage เจ็ดสิบสามอ่ะ คือปืน base damage อยู่ที่ ห้าสิบสองเองฮะ ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไป ยิงหัว ป้าบ อือหือ แตก ยิงตัว อือหือ เจ็ดสิบสาม โอ้โห ใส่กระสุนทองยิงตัวเกาะสี่ เจ็ดสิบสาม นะฮะ ยิงหัวล่ะ ปุ้ง อือหือ เกาะไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โห ยิงตัวลด damage ไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบเจ็ด สองนัดเท่านั้น แตก ยิงหัวล่ะ โอ้โห ยิงหัวก็ หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ ตายไม่ต้องสืบกัน ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ปืน sniper ทั้งหมดนะฮะ ไปปรับใช้กันได้นะฮะสำหรับใครที่ชอบ DMR สิบสี่ ลงทุนถูกหน่อย หรือว่าจะแต่งเต็มไปเป็น เอ็ม เค สิบสี่ ก็แล้วแต่ท่านที่ชอบเลยนะฮะ ชอบกระบอกไหนเลือกกระบอกนั้นนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับผม มาที่วันแน่อย่างแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ